สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถปูยางนะครับขนาด หก เมตรนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็นรถปูยางของยี่ห้อ SUMITOMO นะครับเป็นรุ่น เอช เอ นะฮะ หกสิบ ดับเบิลยู เจ็ด นั่นเองนะครับผมนี่นะฮะขีดเจ็ดนะก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมามากๆแล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสภาพนะฮะรอบคันของเขานะครับลูกค้าครับมาสวยมากๆนะครับอ่าและที่สำคัญเลยเนี่ยพวกชุดหลังคานะครับของเขาเนี่ยก็มีมาให้แบบนี้พร้อมเลยนะครับอ่านี่เนี่ยคือชุดเดิมจากโรงงานนะซึ่งบางคันก็มีบางคันก็ไม่มีนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะแล้วก็สภาพรอบคันลูกค้าลองดูนะตามพวกคัสตรงคัสซีเนื้อเหล็กของเขานะครับมาสวยมากและที่สำคัญเนี่ยไม่มีรอยผุเลยนะครับนี่นะฮะสวยจัดเลยนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะอ่าด้านข้างของเขาจะติดตาม SUMITOMO แบบนี้เลยแล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมนะฮะสวงสว่านสกรูเนี่ยนะฮะก็มีมาให้ครบหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็แน่นอนนะรหัส เอช เอ หกสิบ ดับเบิลยู นะครับตัว W เนี่ยก็จะบอกถึงตัวสเปคของเขานะครับที่เป็นรถปูยางสเปคล้อยางนั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะปูยางสเปคล้อยางนะอ่ะเดี๋ยวเปิดแถบด้านข้างของเขาดูกันนิดนึงนะครับนี่ฝั่งนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะแล้วก็แผงหม้อน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างออกแบบมาดีมากๆนะครับเพราะว่าลูกค้าลองดูใกล้ๆนะครับเขาจะมีตะแกรงนะฮะดักพวกเศษฝุ่นเศษวัสดุนะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะเพราะว่าบางทีหน้างานของเราเนี่ยมันมีพวกฝุ่นนะฮะหรืออาจจะเป็นพวกแบบใบไม้นะฮะเศษพวกนู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะสามารถกันนะฮะพวกสิ่งของพวกนั้นเนี่ยเข้าไปอุดตันที่แผงหม้อน้ำได้ดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ เอช เอ หกสิบ ดับเบิลยู นะครับหล่อมากนะครับนี่กระบงกระบะสวยนะครับรอยฉีกขาดอะไรพวกนี้เนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับนี่หล่อมากนะฮะ อ่าปูยางนะครับหกสิบนะฮะตัวนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังตามหานะรถปูยางสภาพใหม่ๆรุ่นใหม่ๆสวยๆทำงานไวๆคล่องแคล่วคล่องตัวเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูสภาพปั๊มด้านข้างกันนิดนึงนะครับ ชิปนี่ เนี่ยนะฮะอ่าพวกปั๊มไฮดรอลิกนะฮะแผงคอนโทรล control ต่างๆของเขาเนี่ยก็มาแห้งดีหมดเลยนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับคันนี้นะครับแห้งดีมากๆเลยนะครับ อ่านี่ฮะสวยหมดนะครับจุดรั่วซึมไม่มีเลยนะครับ อ่านะฮะด้านลงด้านล่างสวยนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่เห็นชื่อต้นคลิปแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะมีตัวสับมาให้ด้วยนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมนะฮะสำหรับตัวสับของเขานั่นเองนะครับมีทั้งสั่นนะฮะแล้วก็มีทั้งสับนะครับติดมาให้ในตัวครบเลยนะครับนี่นะฮะกองฟงกองไฟนะครับออกแบบมาเก็บเรียบร้อยนะฮะพวกฝุ่นพวกน้ำเนี่ยเข้าไม่ได้แน่นอนนะลูกค้าครับนี่ นะฮะ กล่องไฟนะครับออกแบบมาดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันนิดนึงในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนั่นเองนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ ISUZU สี่ เจ เจ หนึ่ง นั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น ISUZU เนี่ยลูกค้าครับนะฮะพวกกองนะฮะอะไรของเขาเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับสามารถซื้อเทียบตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อดีด้วยความที่เขาสามารถซื้อเทียบได้เนี่ยนะฮะพวกราคาค่าอะไรของเขาเนี่ยหรือว่าการหาอะไรของเขาเนี่ยก็จะหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูสภาพนะฮะเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ ครับแหงกิ๊กนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะคันนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มแล้วก็เงียบดีปกติเลยนะครับนะฮะเสียงอะไรที่ผิดปกติเนี่ยไม่มีเลยนะคันนี้นะครับนี่นะฮะหลายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแผง control ของเขานะฮะพวกหน้าจอนะฮะระบบฟงระบบไฟเนี่ยตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติหมดนะตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเล่นนะฮะพวกสกงสกรูนะฮะสว่านเบื้องต้นให้ดูนะลูกค้าครับ นี่นะฮะ ลองเล่นให้ดูนะครับ นี่นะฮะกระบะนะครับพุบเข้าพุบออกได้ปกตินะตัวนี้นะครับอ่ากางให้สุดเลยนะครับ อ่านี่นะครับสกรูนะครับ หมุนได้ปกตินะครับ แล้วก็สายพานด้านหน้านะครับ อ่าครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปกตินะอ่าเดี๋ยวผมลองตัวสั่นให้ดูด้วยนะครับลูกค้าครับ ชิบ ตัวสั่นนะครับ อ่า นะครับ ระบบการใช้งานของเขานะฮะพวกกลางตรงกลางเตานะครับตัวสั่นตัวสับพวกนี้เนี่ยนะฮะก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะลูกค้าครับนี่นะฮะ นี่นะครับระบบการใช้งานนะครับครบหมดนะตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะฮะสภาพสวยนะฮะเครื่องเครื่องแน่นดีปกติแล้วก็ระบบการใช้งานก็มาครบหมดเลยเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะคันนี้นะครับอ่าก็ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังตามหารถปูยางที่เน้นความเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ต้องการความที่แบบว่าความทำงานไวๆคล่องแคล่วคล่องตัวนะฮะที่สำคัญต้องการตัวสับนะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาเนี่ยตัวนี้ก็อยู่แค่สองล้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับตัว SUMITOMO HA หกสิบ ดับเบิลยู เจ็ด คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ